แค่ได้เจอก็รู้ได้ทันทีวันในใจเธอไม่เรียบเพเดิมเดิมในวันเราฝันหาจึงแอาวิวาในวันนี้หนแววตาจะเพียงแค่ต้องการละไม่เป็นไรก็รู้ในเข้าใจจะเก็บออกไป เขาของฉันในใจทุกความรู้สึกทุกคำทุกความทรงจำทุกสิ่งที่เธอเคยทำเธอคงไม่ต้องการมันจะไม่ต้องบอกเราว่าเธอจะลาไม่ต้องมาบอกเราว่ามีน้ำตาฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้ให้ไกลและไม่ส่งกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรรองนะไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลาไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา วงไฟยอยู่ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหาส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมาอ้าว,าวพราอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอเหนื่อยเท่าไรที่วิ่งตามเธอไปจะจบเมื่อไร เคยทำคนแนนใจจะสอนเราให้ฉันหาจะกััขึ้นมามันเป็นแค่ภาพลวงตาที่ติดในห้องเวลานะจะไปตัวฉันก็เข้าใจจะอยู่ให้ไหวจะไม่ต้องสนใจไม่ว่าได้ยินอะไรให้ฉันเดินไปไม่ว่าฉันดังเท่าไรมันไม่ใช่เสียงของน้ำตา เธอไม่ต้องบอกหรอว่าเธอจะลาไม่ต้องมาบอกหรอว่ามีน้ำตาฉันจะน,นับในใจไป่อนไว้ให้ไกลและไม่ต้องกราบมาไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลาไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา วงไฟอยู่ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรรองนะขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหาส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมาอ้าวพอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ ฉันจะซ่อนความเสียใจด้วยคำว่าไม่เป็นไรซ่อนเธอให้หรือเข้าไปไม่ว่าจะต้องร้องให้แค่ไหนจะไม่ตาม ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลาไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา วังไฟอยู่ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหาส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมาอ้า uh, ว uh, uh, พอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ